สวัสดีครับ คลิปวันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงและติดตั้งเกม RETROARCH นะครับ RETROARCH คือโปรแกรมที่ใช้เล่นเกมเก่าๆนะครับ พวกเครื่องคอนโซลรุ่นเก่าๆนะครับ ก็เราจะทำการไปดาวน์โหลดไฟล์ตามลิงก์ที่ได้ลงไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการแตกซิปไฟล์ออกมานะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์เกม และก็ตัวติดตั้งเกมนะครับ ให้เราทำการ Copy ไฟล์เหล่านี้ไว้ใน Hard Disk External ที่เราจะเสียบกับเครื่อง PS4 เพื่อติดตั้งเกมนะครับผมนะครับหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีโฟลเดอร์ตัวนี้ RETROARCH 4 นะครับ ซึ่งจะมีไฟล์แล้วก็ ROM อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัว RETROARCH PS4 นะครับ แล้วก็ Core นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้เราต้อง Copy ไปไว้ใน Hard Disk External นะครับผมทำการ Copy นะครับ ครับ ให้เรามาทำการวางไว้ข้างหน้าเลยนะครับ หน้าของ Hard Disk External เลยนะครับหลังจากเราก๊อปมาไว้ใน Hard Disk External เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการถอด Hard External นี้ไปเสียบติดตั้งโปรแกรมที่เครื่อง PS4 นะครับ หลังจากเรานำ Hard Disk External มาเสียบกับเครื่อง PS4 แล้ว ให้เราทำการติดตั้งโปรแกรมทั้ง 2 ตัวนี้ลงในเครื่อง PS4 นะครับก็ติดตั้งตัวแรกก่อนเลยนะครับ RETROARCH นี่ครับนะครับ หลังจากนั้นก็ติดตั้งตัวนี้ครับ ตัว RETROARCH Core นะครับ ก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่นานมาก ตัวนี้ก็มีความจำเป็นนะครับ ก็ต้องติดตั้งลงไปด้วย ไม่งั้นตัวโปรแกรมจะไม่สามารถมองเห็น ROM หรือเล่นเกม ROM เก่าๆได้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เรากดปุ่ม PS ออกมาที่หน้าจอหลักนะครับ ก็จะมีไอคอน 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Core ที่ติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เราต้องติดตั้งผ่านหน้าเมนูหลักตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือติดตั้งตัวนี้ครับ ก็กดโอเคตกลงนะครับ ก็จะทำการติดตั้งลงไปในเครื่อง PS4 เราทั้งหมด 74 คอนะครับ ก็จนกว่าจะครบ 100% เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมพวกเกม Emulator เก่าๆ ก็จะไปอ้างอิงกับคอตัวที่เราติดตั้งลงไปตัวนี้ ซึ่งจะเป็นคอที่ทางผู้พัฒนาโปรแกรมเขา ทำเอาไว้ มีความจำเป็นที่จะต้องติดตั้งลงไปด้วยนะครับ อย่าลืม ก็รอจนกว่าจะครบ 100% นะครับ ก็ ใกล้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ครบ 100% แล้วก็ให้เรากดปุ่มตกลงนะครับ ออกมาที่หน้าเมนูหลักนะครับ ในส่วนหน้าเมนูหลักก็ยังมีไอคอนตัวนี้ 2 ตัวเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเราติดตั้งตัวคอไปแล้ว ตัวนี้เราสามารถที่จะลบออกจากเครื่องเราได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการลบ ออกไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือแต่โปรแกรม RetroArch ไอคอนอยู่ตัวเดียวนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ตัวของ Hard Disk External นะครับ ผ่านโปรแกรม PS4 Explorer นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวนะครับ ตัว USB ที่เราเสียบไว้นะครับ เพื่อที่เราจะ ทำการ Copy ไฟล์ตัวนี้นะครับ RetroArch Config นะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วกดคำสั่ง Copy นะครับ ไปไว้ ที่ไหน นี่ฮะ ที่ Data นะครับ ก็ตัว โปรแกรมนี่เลยฮะ RetroArch นี้นะครับ เข้าไปปุ๊บ ก็จะมีตัวที่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เราจะ Copy ทับเลยนะครับ ก็กดปุ่มสามเหลี่ยมแล้วก็กดปุ่มวางนะครับ แพทวางนะครับ มันก็จะถามว่าให้เราเขียนทับไหม เราก็จะตอบว่าใช่นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ ก็ให้เราออกจากตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ โดยกดปุ่ม PS ตรงจอย นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Option นะครับ แล้วก็ไปคำว่าปิดนะครับ ตกลงครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรม RetroArch นะครับ นะครับเราก็เข้ามาในหน้าจอของโปรแกรม RETROARCH แล้วนะครับผม ซึ่ง หน้าตาจะเป็นภาษา ที่เราไม่คุ้นเคยนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยน ภาษามันนะครับ เพื่อให้เราอ่านได้ นะครับก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองครับตัวนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ยังไม่มีผู้พัฒนาทำเป็นภาษาไทย ก็ไปที่ตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่ม วงกลมนะครับตรงนี้ เลือกมาที่ตัวล่างสุดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ภาษาอังกฤษนะครับกดปุ่มวงกลมครับ เห็นไหมครับเมนูเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับก็กดปุ่ม X ถอยหลังนะครับ ครับ หลังจากนั้น ก็เลื่อนไปทางขวามือนะครับก็จะเป็นฮะตามเลยฮะรูปแบบเครื่องฮะ เครื่องเกมรุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเกมตู้ เกม เนี่ยเกมตู้เกม อะไร เกมพกพามือครับรุ่นเก่านะครับ จะเป็นพวกเกมตู้อาร์เคดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่อง Family นะครับ ครับ เกมบอย Advance นะครับ เกมบอย Color เกมบอยนะครับ เครื่องซูเปอร์นะครับนี่ครับ แล้วก็นี่ฮะเครื่อง Dreamcast นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของPocket Neo Geo หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mega Drive นะครับ นี่ฮะอ๋อนี่ฮะ Neo Geo นะครับ Pocket นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Neo Geo ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นของเครื่อง PlayStation 1 นะครับผม เราก็ทำการเทสนะครับ ว่าเราจะ ลองเล่นเกมนี้ดูครับ Tekken นะครับก็กดปุ่ม วงกลมนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Run ครับ ครับ เราก็จะสามารถเล่นเกม Play 1 หรือ PlayStation 1 นะครับ ได้เลยนะครับก็ ภาพก็จะ แตกหน่อยนะครับก็เพราะว่ามันเป็นเกมรุ่นเก่านะครับสมัยก่อนภาพจะเป็นแบบ 4:3 นะครับความละเอียดน่าจะอยู่ประมาณ 480p หรือ 560p นี้ นะครับ ก็ จะแตกนี้แหละครับ ครับก็จะเล่นได้นะครับ นะครับนี่ก็จะเล่นได้นะครับประมาณนี้นะครับ เวลาออกจากหน้าเมนูจากตัวเกมนี้นะฮะก็กดใช้คำสั่งนะครับกด Option แล้วกดปุ่ม Touch นะครับ นี่ฮะ กดปุ่ม Option แล้วกดปุ่ม Touch นะครับที่ตัวจอยนะครับเราก็จะออกมาหน้าจอนี้นะครับหลังจากนั้นพอเราไม่เล่นเกมนี้เราก็กดคำสั่งตัวนี้ครับปิดก่อนครับปิด Contact นะครับ ก็จะไม่มีเราก็กดปุ่ม X ย้อนกลับมานะครับ เพื่อที่เราจะ มาเลือกเล่นเกมต่อไปนะครับ ก็ลองเกมมา Boy Advance ดูนะครับ ก็เลือกเกม โดยส่วนตัวผมชอบเล่นเกมแนว Castlevania นะครับก็จะลอง Castlevania นะครับ นะครับมาแล้วครับ Castlevania นะครับก็เหมือนเดิมครับกดปุ่มวงกลมแล้วกดปุ่ม Run นะครับ มาแล้วเกม Boy Advance นะครับ ภาพก็จะแตกหน่อยนะครับเพราะ ความละเอียด สมัยก่อนมันยังไม่ละเอียดภาพมันยังไม่สวย แต่ถ้าเล่นในเครื่องของมันก็จะสวยเพราะภาพมันจะพอดีกับจอมันนะครับ ก็พอได้เล่นหายอยากครับ อย่าไปซีเรียสนะครับจริงๆจังๆ นะครับเหมือนเดิมครับเวลากดออกก็กดปุ่ม Option แล้วกดปุ่ม Touch นะครับก็จะออกมาแล้วก็ทำการปิดครับ แล้วก็กดปุ่ม X นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะไปเลือกเล่นเกมเก่าๆได้นะครับอย่างเกม เครื่อง Family นะครับ เกมเก่ามีไหมเอ่ยนะ อาจจะเป็นเกมนี้นะครับนี่ครับ เกมที่แอดมินชอบเล่นครับ ดาบสายลมฟุคุดะนะครับนี่ครับ ใช่ไหมเอ่ยอ๋อไม่ใช่ตัวนี้ คนละแบบหรือเปล่าอย่าลองดูนะครับ อ๋อไม่ใช่ฟูดะ โอเคไม่มีนะครับเกมที่แอดมินอยากเล่นนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นอัน การจบคลิปนี้ครับผมคลิปที่ การนำเสนอการเล่นโปรแกรม RetroArch ในเครื่อง PS4 นะครับก็พอได้เล่นแก้ขัด ส่วนในของตัว ROM Dreamcast นี่ก็มีเกมอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลองเลือกดูครับไม่ถูกใจหรือ ไม่ชอบก็ลบออกได้นะครับหรือสามารถหามาเพิ่มได้ก็ หาโหลดเป็นไฟล์ นามสกุลเดียวกันนะครับ มาติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ก็เหมือนของ Play 1 เหมือนกันนะครับ ก็สามารถหาเกมอื่นมาลงเพิ่มได้นะครับ ก็ไม่ชอบเกมไหนก็ลบออกได้ แล้วก็สามารถหามาเพิ่มติดตั้งได้นะครับผม ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับคลิปนี้นะครับ ก็เวลากดปุ่มออกก็เหมือนเดิมครับ ก็ ออกไปที่ตัวนี้นะครับ ตัวเมนหน้าหลักครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งครับ คลิกนะครับออกนะครับ ก็จะทำการออกจากตัวโปรแกรมมานะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ เวลาเราจะเล่นเกม Emulator ผ่านโปรแกรม RETROARCH อย่าลืมเอา Hard Disk External ตัวนี้เสียบเข้ากับ เครื่อง PS4 ด้วยนะครับ เพราะว่า ROM เกมทั้งหมดจะอยู่ใน Hard Disk External เราไม่ได้ทำการ Copy ไปไว้ในเครื่องนะครับ เพราะจะได้ไม่ทำให้เครื่อง PS4 เรา เปลืองพื้นที่นะครับ อย่าลืมนะครับ เราจะต้อง เสียบ Hard Disk ก่อนที่เราจะรันโปรแกรม RETROARCH นะครับ เพราะไม่งั้นเวลาเรารันโปรแกรม RETROARCH ขึ้นมา โปรแกรมจะมองไม่เห็น ROM นะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube IGMZ Channel ของ ผมไว้ด้วยนะครับ จะได้นำเสนอคลิป ดีๆ ใหม่ๆ ให้ทุกคน ขอบคุณครับผม